ท่องยุทธภพโดยขุนน้ำหมึก เกมวัดใจพี่ใหญ่บูรพาพยัคฆ์สวตัวตึงออกมาขู่โหวตคว่ำเศรษฐาทวีสินแต่เพื่อไทยชิงปิดดิวพรรคลุงตู่บูรพาพยัคฆ์ฝันเฟื่องยื่นข้อเสนอขอเก้าอี้เกรดเอแถมยังไม่เจรจาแต่ภูมิธรรมรู้ทันเร่งปิดดิวรวมไทยสร้างชาติได้มา36เสียงพ่วงกับสวอีก100เสียงขณะที่พรรครวมไทยสร้างชาติประกาศอย่างเป็นทางการว่าเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยแต่พลเอกประวิตรและพรรคพลังประชารัฐกลับอยู่ในที่ตั้งไม่มีความเคลื่อนไหวนอกจากส่งไผ่ลิกสสกำแพงเพชรออกมาแถลงข่าวว่าพลังประชารัฐพร้อมโหวตนายกรัฐมนตรีจากเพื่อไทยแบบไม่มีข้อต่อรองใดๆทั้งสิ้นสวสายบ้านป่ารอยต่อด่านหน้าออกมาพยากรณ์ว่าเศรษฐาทวีสินจะไม่ผ่านด่านสวแน่แถมเรียกร้องให้เพื่อไทยเปลี่ยนตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแต่ภูมิธรรมเวชยชัยไม่ใช่ไก่อ่อนหรือนักการเมืองไร้เดียงสาที่อ่านเกมของไผ่ลิกไม่ทะลุและแกนนำเพื่อไทยก็รู้ดีว่าสวที่แสดงตัวคัดค้านเศรษฐานั่งนายกอยู่ในสังกัดใคร 17 สิงหาคมภูมิธรรมชิงปิดดีลกับพรรครวมไทยสร้างชาติทำให้พีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรคและเอกนัฏพร้อมพันธ์ได้พร้อมกันโพสต์ Facebook ส่วนตัวว่าพร้อมจับมือเพื่อไทยร่วมทำงานด้วยความสามัคคีปรองดองรวมไทยสร้างชาติไร้เงื่อนไขต่อรองมุ่งเดินหน้าพัฒนาประเทศเพื่อประชาชนสรุปว่าพรรคเพื่อไทยรวมเสียงสสได้แล้ว314เสียงแต่มีพรรคเดียวคือพลังประชารัฐที่ยังไม่ติดต่อให้เพื่อไทยเข้าไปเจรจาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้ลงนามแต่งตั้งคณะกรรมการยุทธศาสตร์ 23 คนเพื่อแสดงความเป็นปึกแผ่นของพรรคแต่ว่ายังเก็บตัวเงียบอยู่ในบ้านป่ารอยต่อแต่ก็มีข่าวว่าตัวแทนค่ายพลังประชารัฐยื่นข้อเสนอขอเก้าอี้กระทรวงเกรดเอไปแล้วแต่เพื่อไทยยังไม่ตอบกลับที่เห็นไผ่ลิกสสกำแพงเพชรมือขวาร้อยเอกธรรมนัสเลขาธิการพรรคแบะท่าขอโหวตฟรีๆแบบไม่ต้องรอเทียบเชิญร่วมรัฐบาลอย่างเป็นทางการนั้นเนื่องจากข้างหลังไผ่ลิกคือเงาทะมึนของบิ๊กบราเธอร์บ้านป่ารอยต่อมีหรือที่จะปล่อยให้ไผ่ลิกกระทำการโดยพละการโดยมีรายงานว่ากระทรวงที่ค่ายลุงป้อมต้องการคือมหาดไทยกระทรวงเกษตรและศึกษาธิการสำนักข่าวบางแห่งวิเคราะห์ว่าการโหวตนายกของเพื่อไทยจะไม่ผ่านด่านสวและสุดท้ายเกมจะไหลไปหาพลเอกประวิตรผู้มากบารมีโดยสังเกตได้ว่าวันก่อนพลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยายังพูดคุยกับนักข่าวสายทำเนียบว่าบิ๊กป้อมยังมีสุขภาพแข็งแรงพร้อมทำงานเพื่อชาติ เสียงสว249 เสียงยังเป็นด่านโหดจดหินของพรรคเพื่อไทยและเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายก วันก่อนกิติศักดิ์รัตนวราหะสมาชิกวุฒิสภาให้สัมภาษณ์ว่าเศรษฐาแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยน่าจะมีจุดอ่อนเรื่องจริยธรรมและประเมินว่าจะไม่ผ่านการโหวตของที่ประชุมรัฐสภาเพราะเสียงสวส่วนใหญ่ไม่เห็นชอบแต่ข้อมูลอีกด้านของสภาสูงเห็นว่าเมื่อเพื่อไทยและรวมไทยสร้างชาติปิดดีลกันได้อย่างเป็นทางการก็เชื่อว่าจะได้เสียงสมาชิกวุฒิสภาอีก100เสียงมาสนับสนุนเศรษฐา กรณีพลังประชารัฐถ้าข้อเสนอที่ยื่นให้เพื่อไทยไม่ได้รับการตอบสนองอย่างเหมาะสมพลเอกประวิตรอาจไม่สนับสนุนแคนดิเดตนายกจากพรรคเพื่อไทยและมีสวสายลุงป้อมอีก 5-60 เสียงที่จะไม่โหวตให้เช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามเพื่อไทยคงต้องหาทางปิดดีลกับพลังประชารัฐให้ได้และเชื่อว่าเมื่อพรรคลุงตู่ข้ามขั้วไปแล้วพรรคลุงป้อมก็คงไม่ยอมตกขบวนรถไฟสายอำนาจแน่ๆ